สะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องหัวทุกส่วนเต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้อ่อนอิงลูกตาและชอบไหมล่ะ ไม่ละละลาเราเด้อ ถ้าชอบมาเออไอเมียเพลอถึงมา ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสามสี่ยี่สิบสี่สามห้าสูงร้อยกว่าละชอบไหมชอบไหมชอบไหมสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องหัวทุกส่วนเต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้อ่อนอิงลูกตาและชอบไหมล่ะ ไม่ละละลาเราเด้อ ถ้าชอบมาเออไอเมียเพลอถึงมา ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมส่วนสัตว์อวบอับแบบนี้ถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสามสี่ยี่สิบสี่สามห้าสูงร้อยกว่าละชอบไหมชอบไหมชอบไหม
หมดรอบหมดรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันนะฮะกับรอบเหมาด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณ ทุกท่านที่ร่วมกันซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยแล้วกันนะฮะช่วงนี้ก็ขออนุญาตเคลียร์เวทีสักช่วงแล้วกันนะครับ ค่อยๆลงเนาะพี่น้องบันไดเรามีสองทางนะฮะไม่ต้องแย่งกันลงนะครับผม
ครับผม
แต่ว่าขาขึ้นนี่พยายามแย่งกันขึ้นนะฮะแต่ขาลงไม่ต้องแย่งกันลงนะ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับผมรอบต่อไปก็ยังมีบัตรเหมาเข้ามาอยู่เรื่อยๆแล้วกันนะครับผม ใครที่ว่ายังมีบัตรเหมาอยู่นะฮะส่งมาให้หมดเลยแล้วกันนะผม ผมจะอ่านทีเดียวให้หมดไปถึงเช้าเลยแล้วกันนะฮะ
ถึงเช้าเลยเหรอพี่ต่อ
ถึงเช้าเลยแล้วกันนะครับผมก็วันนี้ก็ ขอบคุณไปยังคณะกรรมการทางวัดด้วยแล้วกันนะฮะที่ไว้วางใจพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับ อ่าฮะ
มีงานครั้งใดก็อย่าลืมเรียกใช้แล้วกันนะฮะแล้วก็ฝากชื่อฝากเสียงน้องๆนางรำทั้งสามคณะด้วยแล้วกันฮะ
อ่า ครับผม
กับคณะจันแก้วด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็น้องโบ
อ่า ใช่
แล้วก็พรพรหมวงเพชรด้วยแล้วกันนะผม
ครับผม
ติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านหน้าเลยแล้วกันนะฮะเราขึงป้ายไว้ด้านห่น้าแล้วกันนะผม
ใช
ราคาเป็นกันเองมิตรภาพแล้วกันนะฮะเดี๋ยวรอบต่อไปนี้ก็คงจะเป็นบัตรเหมาอีกสักรอบแล้วกันนะครับผมแล้วก็ปล่อยแบบฟรีๆไปเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้เก็บบัตรเก็บตัวแล้วกันนะฮะ กับรอบนี้บัตรเหมาของนายอำเภอแก้วคงวงแล้วกันฮะเหมาเข้ามาหนึ่งใบแล้วกันนะครับแล้วก็สทลุง เดินทรายนะครับผมเหมาเข้ามาสิบเจ็ดใบนะฮะ แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย
ครับผม
ตำบลนายางนะฮะเหมาเข้ามาสิบสามใบ แล้วก็ผู้ใหญ่โจนายางหมู่สามนะฮะเหมาเข้ามาสี่ใบแล้วกันนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ ผู้ช่วยทอมนายางเหมาเข้ามาสามใบเนาะ แล้วก็ผู้ช่วยทอมนายางเหมือนกันนะฮะอีกสามใบแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกบัตรเหมาด้วยเลยกันนะผมแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ดีผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยเลยกันนะฮะ
อ่า ใช่
เดี๋ยวรอบนี้ก็น่าจะเป็นซิงเกิลใหม่ๆมาแล้วกันนะฮะเอาใจวัยรุ่นมาแล้วกันเนาะ
ครับผม
เต้นกันจะดีเต้นแบบสุภาพสุภาพแล้วกันนะผมกระทบกระทั่งนิดๆหน่อยๆก็อภัยให้กันนะฮะ
ใช่ฮะ
รอบนี้แล้วกันนะผมกับรอบบัตรเหมานะฮะเต้นฟรีรำฟรีเรียนเชิญขึ้นบนเวทีได้รอบนี้เลยแล้วกันครับ วัยรุ่นวัยรุ่นอยู่ไหนช่วงนี้ขึ้นมาเลยนะฮะ กับพวกเรานาวาแบนด์เพชรบุรีด้วยแล้วกันนะครับผม ใครยังไหวเรียนเชิญบนเวทีเลยจ้า ที่น้องของเธออยู่ ชวนฝันเห็นแล้วมีพลัง หวั่นไหว รู้ว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป อีกหนึ่งอึดใจแล้วเราคงต้องจากลาก็รู้ว่าอีกไม่นาน ลาลัง ก็แค่ลมพัดพาเธอนั้นเข้ามาอีกห้านาทีเราก็คงหมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราต้องลาจากไป เธอจะคงสอนอ้อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำลายเขาและจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจก็ไม่ต้องมาทักมาทายเรื่องงานฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้เธออยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร จะพร้อมเข้าใจและคงพร้อมจะรับฟังเธอจะคงสอน วัยรุ่นวัยรุ่นอยู่ไหนเรียนเชิญเลยจ้า ที่ห้องของเธออยู่ชวนฝันเห็นแล้วมีพลัง หวั่นไหว รู้ว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป อีกหนึ่งอึดใจแล้วเราคงต้องจากลาก็รู้ว่าอีกไม่นาน ลาดัง ก็แค่ลมพัดพาเธอนั้นเข้ามาอีกห้านาทีแล้วก็คงหมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราต้องลาจากไป เธอจะคงสอนอ้อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตาเขาและจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจก็ไม่ต้องมาทักมาทายเรื่องงานฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้เธออยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร จะพอเข้าใจและคงพอจะรับฟังเธอจะคงสอนอ่อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตายเขาและจะไม่เข้าไปทำไมเธอต้องหนักใจคงไม่ต้องมาทักมาทายหรืองานรักไม่ต้องบอกกันวันนี้เธออยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร จะพอเข้าใจและคงพบจะรับฟังเธอจะคงสอน พี่ๆที่เต้นด้านล่างนะฮะเรียนเชิญบนเวทีเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วัยรุ่นวัยรุ่นอยู่ไหนช่วงนี้บนเวทีเลยเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ไอ้ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปจะต้องนอนแล้วผมคืนผมดวงใจ เฮ้ยเฮ้ย อยู่กับฉันไม่ต้องไม่เสียใจฉันไม่เคยเจ้าโจฉันไม่เคยนอกใจพี่มันจนเธอก็รักไม่ได้แต่ก็มีปัญญาทำให้เธอสาบานพอได้เธอแล้วเขาเปิดแอดแลเธอก็ยืนดูแดดเย็นแป๊บคงเกิดกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่เจอคนดีก็ดีใจไปแต่เจอคนเฮงสวยก็ช่วยไม่ได้ไอ้ข่าวคนนั้นก็เชื่อถือเกินไปแต่ต้องนอนระบบคืนผมดวงใจ เราดูออกเขานั้นเจ้าชู้คิดว่าเธอนั้นคงจะรู้คงไม่เอาเขามาเคียงคู่แต่สุดท้ายเธอเปิดประตูประตูหัวใจแล้วก็มานั่งนอนในส่งผลักใสฉันออกไปก่อนเธอบอกคนนี้ไม่ทิ้งเธอแน่นอนเธอบอกเงินทองมีค่าความรักพี่ยังจนได้ทำงานไปได้พักเก็บเงินเพื่อเธอเถิดค่าความรักเธอไม่หลอกพี่ก็เสียใจรักเธอชอบฟังแรปพี่ชอบฟังรักโอ้แม่งามคำนี้ไปมีไหมพอได้เธอแล้วเขาเปิดแอดแลเธอก็ยืนดูแดดจนแป๊บคงเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่เจอคนดีก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ไอ้เขาคนนั้นก็เชื่อถึงเกินไปจะต้องนอนละมงคืนผมดวงใจ เฮ้ยเฮ้ย เธอไม่ใส่ใจฉันเลยไม่สนเหมือนคนไม่มีหัวใจไม่เกี่ยวว่าเธอเธอรวยหรือจนเราก็คนเหมือนกันเลยเปิดปากตูแล้วก็มานั่งนอนลองเปิดหัวใจพอเข้ามาก่อนคิดว่าเข้าคงไม่ทิ้งฉันแน่นอนมันอาจจะดีกว่าเมื่อครั้งก่อนแต่สุดท้ายฉันต้องนอนจมกองน้ำตาก็ดูไม่ออกเขานั้นยอมถูผับลงไปเพราะฉันไม่รู้ก่อนเลยเอาเขามาเคียงคู่แต่สุดท้ายฉันกลายเป็นชู้ก็รอให้ฉันนั้นเปิดประตูประตูหัวใจแล้วก็มานั่งนอนในส่งปลักใสฉันออกไกลก่อนพอได้เธอแล้วเขาเปิดแอนแลเธอก็ยื ดูแลเกินแปดเมื่อเจอกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรเจอเจอคนดีก็ดีใจมันจะเจอคนที่สวยก็ช่วยไม่ได้ที่เขาคนนั้นก็เชื่อเธอเกินไปจะต้องนอนแล้วผมคืนผม ช่วงนี้ช่วงแดนๆไปเลยแล้วกันฮะ มีแรงเท่าไหร่ใส่มาช่วงนี้เลยจ้า เดี๋ยวพาไปกินขนมเบื้องสักหน่อย เฮ้ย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  ดีเจ
อยากกินขนมครกจังแต่ตังไม่มีสงสัยจะอดอยากกินมันมาตั้งนานน้องของวันนั้นเคยกินตลอดเก็บเงินมาได้ดีวันดีคืนดีไม่เคยจะหมดคุณป้ากลับมายังดีวันนี้ซอยขนมครกมันหมด
มันหมดนะจ๊ะทุกที่ขายดีขายดีนะจ๊ะคนสวยอ่ะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีเดี๋ยวป้าจะฟรีนะจ๊ะคนสวยอ่ะไส้ไหนอ่ะไส้ผารักไส้เพิ่มไส้ผักจันนะคนสวยอ่ะเอาหมวยไม่ชอบกินผักก็บอกจากผักที่หน้าหมวยอ่ะมันหมดแล้วนะโทษทีอ่ะขายดีอ่ะนะคนสวยอ่ะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีอ่ะจะฟรีอ่ะนะคนสวยอ่ะไส้ไหนอ่ะไส้ผารักไส้เพิ่มไส้ผักจันนะคนสวยอ่ะเอาหมวยไม่ชอบกินผักก็บอกจากผักที่หน้าหมวยอ่ะ
พี่ชายอยากกินน้ำครกของแบบสดๆถ้ามันจะมีไส้กรอกไส้ครีมไส้อูเราไปถึงไส้ถั่วมาได้ก็ดีกลับมาถึงบ้านยืนให้แต่บางคนพี่ชายตอบมาทันทีน้ำครกมันไม่ต้องบอกนี่มันหอมบอกไม่ใช่เลยที
มันหมดนะจ๊ะทุกที่ขายดีขายดีนะจ๊ะคนสวยพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีเดี๋ยวมาแถมฟรีนะจ๊ะคนสวยไส้ไหนอ่ะไส้ทารักไส้พึ่งไส้ผักจากนะคนสวยเอาหมวยไม่ชอบกินผักก็บอกจากผักที่หน้าหมวยมันหมดนะนะโทษทีขายดีอ่ะนะคนสวยพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีแถมฟรีนะคนสวยไส้ไหนอ่ะไส้ทารักไส้พึ่งไส้ผักจากนะคนสวยเอาหมวยไม่ชอบกินผักก็บอกจากผักที่หน้าหมวย เชื่อ ลุกขึ้นมาได้ โอ้ย เรื่องกินมันร้ายแล้วขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมล่ะเห็นน้องก็ทนไม่ไหวอ่ะให้พี่ไปส่งได้ไหม รักสิทธิ์มันร้ายแล้วขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องก็ทนไม่ไหวอ่ะให้พี่ไปส่งได้ไหม รักสิทธิ์มันร้ายนะน้องอย่าไปท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องอย่าไปกลัวนะน้องลุกขึ้นมาบอยไปท้อน้องอย่าไปกลัวนะน้องสองใจหน้าพี่ไม่มีแต่ว่าสองทีเดี๋ยวพี่จัดให้เฮ้ยน้องก็หน้าตาดีขอถามอีกทีไม่ผัวใช่ไหมกินเหล้ากันอยู่ดีหันมาทีละเพื่อนกูไปไหนวะพี่จ๋าแล้วไปส่งน้องทีซ้ายเป็นคนดีจัดไปจัดไป น้องมีผัว
จ้า
พี่มีแผล
อ่า
อยากกลับแล้ว โอ้เธอ โอ้เธอโอ้เธอโอ้เธอ หวานหวานหวานเจี๊ยบ
หวานมาก
อย่ามองหน้านานเขิน
โอ้โห
แล้วสิทธิ์มันร้ายแล้วขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมล่ะเห็นแล้วล่ะทนไม่ไหวอ่ะให้พี่ไปส่งได้ไหม เรื่องสิ่งมันร้ายแล้วขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมล่ะเห็นน้องก็ทนไม่ไหวอ่ะให้พี่ไปส่งได้ไหม เรื่องสิ่งมันร้ายนะน้องอย่าไปท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องอย่าไปกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปท้อน้องอย่าไปกลัวนะน้องอ่ะสองใจนะพี่ไม่มีแต่ว่าสองทีนะพี่ได้ไหว
อ่าฮะ
เฮ้ยน้องแล้วก็หน้าตาดีขอถามอีกทีผัวมีใช่ไหม
ใช่จ้า
กินเหล้ากันอยู่ดีๆหันมาทีเพื่อนกูไปไหนวะพี่จ๋าแล้วไปส่งน้องทีซ้ายเป็นคนดีจัดไปจัดไป นางรำก็ไม่มีผัว
อ่าฮะ
นักดนตรีก็ไม่มีเมีย
อ่า
คุณพี่มองหน้าเลยบอสนักดนตรีนักดนตรีทีมนี้ไม่มีเมียเลยนะฮะ
ฮะผม
สองคำสองคำ
ว่าไง
พร้อมกันตรงนี้ว่า
ว่า
คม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 ปี
ผมปลาแรกเดี๋ยว
ช่วงนี้ตามคำแนะนำเลยแล้วกันฮะ
ไปไม่กลับหลับก็ไม่ตื่นปืนนะไม่มีเมียไม่พ้นนะผัวรู้ว่าโสน แอบรักคนอื่น ตื่นเช้ามาทาปากแดงเล่นหน้าพายแข่งแทงกันเพื่อนแล้วบัวเพื่อนอยู่รอ คอยส่องทุกเช้า
อี
เอารูปลงเฟซหัวใจกันเป็นวันไหวบางคนลอ มาคนหัวใจเข้าไปส่องเฟซหัวใจละลายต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 ายคนล่อมีแฟนแล้ว มองหาไม่กล้ามองผัวไม่กล้ามองผัวไม่กล้ามองผัวกลัวต้องอารมณ์ตีต้องลมตีต้องลมตีหัวใจมันทำ แต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนรอรักคนรอรักคนรอแต่ผัวคือมีงอถึงมีงอถึงมีงอ ก็รักใคร ไม่รักผัวคนเดียว ที่อรอ นั่ง ยกยอ ไม่ได้เจ้าชู้แล้วก็ไม่ได้หลายใจ แต่ผัวใครใจมันใหญ่กว่าผัวฉันอย่าบอกให้รู้ไม่ได้เจ้าชู้ในสันดานแต่ผัวชาวบ้านมันน่า กิน
เสิร์ฟเสิร์ฟพี่น้องเสิร์ฟ เฮ้ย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 
แอบรูปลงเฟซหัวใจก็เป็นมันไว้มาคนลา มาก่อนหัวใจเขาไปต้องเฟซหัวใจสลายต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 ายก็ลามีแฟนแล้ว ออกหักไม่กล้ามองผัวไม่กล้ามองผัวไม่กล้ามองผัวกลัวต้องอารมณ์ตีนต้องหลบตีนต้องหลบตีนหัวใจมันช้ำแต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนล้อรักคนล้อรักคนล้อแต่ผัวถือมีดงอถือมีดงอถือมีดงอเลยไม่ค่อยรักใคร เลยรักผัวคนเดียว
น้องเอ้ยเอาเราเอาเราเอาเราไม่น่ารักเดี๋ยวถูกตีเดี๋ยวถูกตีเดี๋ยวถูกตีตัวนอกก็มี แล้วใส่ถึงใจไหน อาน้องเอ้ยเล็กเล็กไอ้เล็กเล็กไอ้เล็กเล็กอารมณ์เล็กรายใจรายใจรายใจเที่ยวบ้าผู้ชาย ใส่ว่าดุนแล้วแล้ว ที่บ่าวเตือนนะ ก็เพราะว่าดี
ไม่ได้จะชู้แล้วก็ไม่ได้ลายใจ แต่ผัวแฟนใจมาลงกับผัวชาย ให้ต่อไง ยังบอกให้รู้ไม่ได้จะชู้ในสันดานแต่ผัวชาวบ้านไม่น่ากิน มันนอกมันตรงมันเข้มระบมละทมหรือไทยมันอ่อนรัดถ้วยไปทางใจมาผู้สาวห้างสิเขาเรือนหอ เครื่องไฟในงานมันดังสถานสละท่านเลยก่อนอายสะทกอกสะเทือนคืนนี้ใจเขาแท้ๆละเนาะ เขาคงสียองเขาคงสียองแต่สองออยและแต่สีเหตุกันโลดเขาบ่อยากให้ป้าปีบาดใจ ให้เสิร์ฟให้สังวันเอาเดียวซาเด้อสาวไฟได้ขึ้นสวรรค์ฉันได้เอิญอายแน่เด้อยามเธอมีแหงคิดฮอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นเสืออายเบา แน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าบ่าวเงิ หน้าหน้าตาก็รอบ้านหลังเขาหวังใจน้องมันแค่บางบางคือเงินเขาอวยมันก็เลยแกว่ง เงินไอ้บอหน้าหน้าตาบ่พานบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังที่เราใจคือกับผู้เบ้าผู้เขามาแต่ง มือแรกนี่ล่ะเขาสิเปิดฉากทำการแสดงมากินตับเจ้าสุดซอดใจกินแล้วจังแม่นแสลงใจ เฮ็ดดีมีแห้งเฮ็ดแดงมีเฮียลืมไม่ได้ได้คือสวรรค์รำไรเอิ้นไอแน่เด้อยามเธอมีแห้งคิดฮอดไอแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้าเดาแล เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา คลางชื่ออายเบาๆ คางเลยเหรอ แน่เด้อยามเธอมีแหง คิดฮอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้าเดาแล เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นชื่ออายเบาเบา แน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าบ่าวเงินหนาหน้าตาก็รอบ้านหลังเขาหวังใจน้องมันแค่บางบางคือเงินเขาอวยมันก็เลยแกว่ง เงินอายบ่หนาหน้าตาพานบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับผู้ว่าผู้เขามาแต่ง มือแรกนี่ล่ะเขาสิเปิดฉากทำการแสดงมากินตับเจ้าสุดซอดแจงกินแล้วจังแม่นแสลงใจ เฮ็ดดีมีแห้งเฮ็ดแดงมีเฮียลืมไม่ได้ได้คือสวรรค์รำได้เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอมีแห้งคิดฮอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้าเดาแล เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา โอ้ยครางชื่ออายเบาๆ แน่เด้อยามเธอมีแหง เรียกชื่อพี่เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง
หมดรอบหมดรอบขออนุญาตเคลียร์เวทีทุกช่วงแล้วกันนะฮะ ช่วงนี้พี่ๆก็ลงไปดื่มน้ำท้ายเรียบร้อยแล้วแล้วกันนะผมแต่รอบต่อไปนี้เราจะจัดแบบยาวๆไปเลยนะฮะจนฝ่าจะหมดเวลาไปเลยทีเดียวแล้วกันนะครับ ยังไม่ต้องรีบหนีกลับบ้านไปไหนนะฮะยังอยู่กับพวกเราอีกสักครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับรอบสุดท้ายนี้เราจะเต้นแบบ ยาวๆไปเลยนะฮะ
ครับผม
เต้นฟรีรำฟรีนะฮะไม่เสียกระตุ้นตังค์ฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแชร์สักครู่นะฮะ อ้าว เนี่ย
โอ้โห คุณพี่ให้ให้ผมเล่น
ไม่ คงจะไม่ดีนะฮะ
ให้ผมเล่นวันนี้ผมจะกลับบ้านได้ไหม